จ้อย สวัสดีครับ อยู่กับวันนี้ก็อยู่กับสายหลอนนะฮะอู้สีสวยเลยเนาะ
นั่นนี่
ตอนนี้ก็อยู่ที่อูโชคชอโชคครับ มาเอารถเสี่ยอั๋น ไปให้ลูกค้าครับ คันนี้ยังไม่ทำสีเลยไหน
ไม่รู้หรอก นี่ไงมันไม่ได้สตาร์ทหลายวันแล้ว
เสียบไม้ดู เอ้าแบตก็มีดิ สตาร์ทไม่ติด ยังไม่ได้ทำสีหัวเลยครับไหนมันบุบตรงไหน ไหนมันบุบตรงไหน อันนี้เครื่องอะไร แปด อี บอก ถ้าผ่านมือผ่านตีนสายร้อนถ้าถึงบ้านนี่แสดงว่าผ่านครับ <laughs> หรือได้อยู่ ถึงตรงมันตรงกลางบอกใช่ปะ ได้อยู่
ไหน
ได้อี อู้ เนี่ยเปี้ย
ของใหม่นี่เลย อะไรอะไรก็ดี
ใช
แค่สอ่งสามปีรวม
คงลงคงลง ลายคมครับ ลายสวย เอ๊ะ
เนี่ยสวย พอดีเลย ดูพ่วง
ไหน เดี๋ยวรีวิวคันนี้ก่อนเดี๋ยวไปรีวิวลูกพ่วงอีก อีมาทั้งทีต้องสักสิบคลิปนู่น
โน่
อืม ไหนอีกคันหนึ่ง
ดูก่อน
สองคันบ่ เดี๋ยวดูภายในครับ โอ้ปลั๊กอะไรเนี่ย เอาไปเก็บรายละเอียดหน่อยครับสวยเลยโอ้โหอันนี้ก็หุ้มมาให้เลย เบาะยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ชอโชคเจริญทรัพย์ โอ้ยชอโชคเจริญหรือเปล่าผมอ่านผิดบ่ชอโชคเจริญทรัพย์อ๋อถูกแล้ว คลองสมบูรณ์ปราจีนบุรีฮะ ไปไหนจ๊อ
เดี๋ยวเรา ไม่ตามไปขี้ช่างมันให้มันเดินตามไป
ไป
นู่นหัวคันสีส้มนั่นรถใครวะ นู่นหัวสีส้มนู่นหัวมือนั้น
นุกพ่นไวแท้
เฮ้ยโอ้ยส้มนี่มาใหม่เหรอวะ
กากองแรงดีนะ
มาเมื่อกี้เองโพส
เรื่องเลย
เออ
เสร็จแล้ว
เอาแค่นี้แหละ
นู่นไฮเทคนั้นบอกว่าไอ้เสาตรงท้ายไม่ต้องใส่ ก็จะเป็นตัวหนังสือมันคอยมุกใส่เป็นอีสานใต้ดั้มแต่ง
เออใส่เหมือนเดิม
ตอนนี้ใบเลด
อู้สวยเตอ ดูดินเรียนเงา อันนี้อีเด้เห็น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 ใครว่าโพสต์อ่ะ
นี่หัวส้มนี่นี่
อ้ามบอก ไม่ใช่ไอ้นั่นมันยังไม่ถึง
รถยังมาไม่ถึง
อันนี้อาจจะเป็นบริษัทเดียวกัน อันนั้นเป็นไปซีนอนด้วย อ่าขังเขียวต่อ
โอ้ลูกพ่วงเต็มบึ้ม
เป็ดอี โน ไม่กิตอนนี้ถ้าเป็ดอีโนนะโน โนบางนาเนาะ
บางนา
เป็นของบางนา
เตเตมันจะจับมันจะจับอันนู้นมาใส่อันนี้มาใส่
โนมาใส่มาใส่ติ๊กวิทัดเวียร์เฉพาะเวียร์เรื่องละมุยดี
อืม พวกประตูพวกอะไร
ไม่สำคัญหรอกเพราะเราทำสีอยู่แล้วไง
อันสีส้ม ไม่ไรดูมาดูไม่ดู
ในรถสีดม
ไม่ทันเขียวเสร็จแล้ว นี่โลก็ยังไม่ได้ใส่อะไร
นั่นแหละยังยังไม่ได้ใส่เลย
กระเช้าก็ดูนะ
นี่ดูคันสีน้ำเงินนี่
อืมคือเช้าดู
ลูกค้าบอกว่านัด
ที่มันเจนกระเช้า ละเอียดหมด นี่เรามาใช้คุณรุ่นนี้
น้องไฟไหม้รถสไลด์ได้มันกัน
อู้รถหาง
ห่าง
อันนี้ทำไมคันสีใหญ่วะ เนาะ ลงไปดูสิ เอาพี่เลิฟรถห้างยางยางเป็ดมันคันซีมันใหญ่เท่านี้นี่
ไม่รู้มันมั้ง
บอก ดู ได้จอก <laughs> อะไร นี่นะ อู้ ใส่งานเมาส์นี่ กว้างมากเลยครับ นี่คันนี้ สี เหียวสีเหียวสีเขียว เจ โอ แปด อี ครับ เฮ้ย เจ็ด อี คันนี้ เจ็ด อี ครับ
เนี่ยตัวล็อกเลย
ฮะ
ล็อกตัวนี้ใช่ไหม
เออ ล็อกไม่ให้เปิด แก้ว
ไม่มีใครอยากเปิดหรอก มีลายอ่ะ
ลายคมชัด อันนี้ไม่ได้เพ้นท์แน่นอนติดเอา สวยๆครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนยางเลย เดี๋ยวจะพาไปดูลูกพ่วงอีกทีครับ ในรถสีโดมนี่บ่ คันนี้บ่รถสีโดม นู่น ความจำเต็มอีก
เต็มเร็วเลย
ยังไม่ได้ลบคลิปเก่าหรอ
เต็มเลยครับ ประตูเปิดได้เกินเก้าสิบองศา
ชนกระจกเลย วับนั่น แปด อี ครับคันนี้จะลากลูกครับ ดูเครื่องกันหน่อย
นี่ก็แจกที่ดีครับ อันนี้ก็
สวยไหมสวยไหมพี่น้อง
มาพี่น้อง
ดูครับ รอ ย่นช่วงแล้วก็ขึ้นกระบะดำครับ คันนี้จะไปอยู่ประโคนชัย สีเขียวสีเขียว โอ้สีสวยครับ โอ้เหงื่อแตกเลย ร้อนมาก ดูลาย สวยจัดครับ ดูท้ายสิ อือหือ มาตรฐานครับหุ่นนี้ เดี๋ยวมาดูว่าสายหลอนน่าจะได้ขับสีฟ้าเมื่อกี้ขับครับ ขับกลับนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูลูกพ่วง เจอกันครับ สวัสดีครับ